ไป
ออกแล้วเลขหน้า
เอาท่านผู้ชมเด้อ
ยังแต่เลขหลัง
ขออนุญาตเด้อบ้านคนป่วย แมวป่วยนอนอยู่
<laughs> ป่วย
บ้านคนป่วยแมวป่วย เลขท้ายสามตัวบ่
เออ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
หน้าตัวใดเนาะ
หน้าเก้าสี่สามสี่ห้าสี่
เลขที่ออก
ห้าเก้าหนึ่ง
ห้าเก้า
เลขท้ายสามตัวห้าเก้าหนึ่ง
โอ้ย
ห้าเก้า
ขอยบ่ได้รุ่นจักใบตู้
คำแพง มาทำไมลูก
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
ขอยบ่ได้รุ่นจักใบให้เอฟ ซี หมด
เลขที่ออก
ว่า
ซื้อน่ะ
ไปเลย
ห้า
บ่เหลือนำเจ้าของจักใบ แถมน้ำเค็มหมดซื้อสองร้อยกว่าใบ
เก้าหนึ่งก็ออกแล้ว
การจะเสี่ยงลูกยางหมายเลข
บ่
นี่
เออนี่เก้า
เลขท้ายสามตัว
หาเก้าหนึ่ง
หนึ่ง
ครับห้าเก้าหนึ่งครับ
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
แถมให้เอฟ ซี เบิด มีอยู่เด้เก้าหนึ่งเอาไว้ ให้ เอฟ ซี อยู่ เอาท่านผู้ชมขอให้ถูกขอให้ถูกเด้อผู้ใดได้คิม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
ได้ไปน้ำคิม เจ๊แดงบ่ได้รุ่นจักใบ
หลักที่สาม
แต่ว่าสั่งน้ำแม่สารคามไว้แล้ว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
หลักที่หนึ่ง
เพิ่นกำลังส่งมาให้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่สาม
เอา ออกล่างออกบนสิเต้นให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่า
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่
เออ
จะว่าสิรอ
สองครั้งสุดท้าย
รอเบิ่งเจ๊แดงเต้นเด้อ
ออกให้มันได้เต้นนี่เขาเบิ่งนี่แม่
เอา
เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครับ
ล่างถือบน นักหกแปดเด้อข่อยของเจ้ามีติดบ่หกแปด
มีแต่ว่าซื้อบ่ได้ข่อยบ่ได้ซื้อหกสิบเปอร์เซ็นต์นึงว่าสิซื้อมื้อเช้าห้าสิบซะไหมห้าสิบก็หกสิบซุ่ม
บ่ อืม
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
ไม่บ่ซื้อซ้ำ
เลขที่ออก
แต่มันเจ็ดสิบสิซื้ออยู่
ห้าสี่สี่
ห้าสี่สี่
เอา
โอ้ย
เมื่อกี้ออกสี่หาสี่
สี่
มาออกหาสี่สี่ป่ะนี่
อืม
โอ้ย
ท้ายสามตัวครั้งที่สอง
ออกหาซี่ซี่บ่
สิบ่ติดสี่ติดห้าบ่เลข
สี่สี่
เขาว่าสิซื้ออัน
มิตรสี่แถวตัวเนาะ
เออ
แล้วก็เก้าสี่สามแล้วก็มาออกห้า
มันสิเอาสี่มา ฝันว่าได้นอนนำคนยังคิดว่าเลขห้าสี่หกสี่อยู่
สี่ห้าสี่ แล้วก็มาออกห้าสี่สี่อีก
หมื่นรางวัลซึ่งเงินรางวัลรางวัลละสอง
แต่หั้นบ่ซื้อย้านเสียเงิน
ฝันเห็นแต่เล็กน้อยไปยิงก็ยังได้สี่ดีบ่สี่นี่นี่บ่เลขนี่แหม
แพง แม่ไปไหนแม่ไปหาแม่เลยปะ แม่ไปไหน
มาออกแม่นแต่จังซี่
อ๋อเพิ่นสิเอาแมว
แมวกัดตะลุกเด้อ แมวกัดนะเดี๋ยวทำมันนะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
มามาครับเติมต่อครับผมเน้องเลขท้ายสองตัวครับ
เอารุ่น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 
เลขท้ายสองตัว
จะใช้อุปกรณ์ออก
แต่เบิ่งเจ๊แดงรุ่น
นิติบุคคลอาคารชุดแฟลตคลองจันทร์ที่สิบสามสิบ
เบิ่งหัวตะมาตะธุระ เลียนหน้าเลียนหลัง
และผู้ที่ยืนประจำหลักสิบเป็นผู้แทนภาคประชาชนนายช่างระดับหกบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนนายนิวัฒน์เสนครามค่ะ
เอาคำแพง โอ้ยหญ้าบ่เอา หญ้าย้านขนมัน เอาท่านผู้ชม ไปเด้อ ถ้าเบิ่งเจ๊แดงเฮ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
สิเฮหรือสิเงียบ
เลขท้ายสองตัวครับเลขท้ายสองตัว
ขอให้ถูกบนถูกล่าง
เลขท้ายสองตัวมาแล้ว
แมวกัดไปทำเพียง
ขอถูกเด้อสาธุสาธุสาธุ
สาธุหยังล่ะ
ขอให้ถูกเนาะ
เออ
ขอให้ถูกนะงวดนี้นะ
ปูญานี่ ปูญาเพิ่นวะ
ขอให้ถูก
รางวัลเลขท้ายสอง
คือบ่
ขอ
ตัว
หาพ่อกับ
ให้ถูกนะ
งวด
แม่
ขอให้ถูกนะ
วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เอาเงียบเงียบมาเลย
เลขที่ออก
ฮะ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
โอ้
โอ้
ออกใส่
ยว่า
ย
เลขกันเขา
แล้ว ศูนย์มาต้องเป็นศูนย์
นะคะ
ศูนย์เก้า
เก้า
เลขท้าย
ได้กับศูนย์มากจะจากขึ้นว่าน่ะ
ศูนย์แปด
ที่หนึ่ง
ซื้อศูนย์แปดกันหลายแท้
ผมซื้อศูนย์สาม
โอ้
ซื้อศูนย์สาม
ออกศูนย์อี
ลอตเตอรี่ถือคนวะลอตเตอรี่
ซื้อศูนย์สามแล้วก็ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
แม่เอาไว้อยู่นี่ ผู้ใดเนาะโศกน้ำเจแดงน่ะ
โอ้ออกศูนย์เก้าสมบัติสว่า
โอ้ย
ออกไปครบแล้วนะคะ
ข้าเจ้ามาลูดกระบอกอยู่ว่า
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง
นี่ครับ
มีแต่
มีหนึ่งรางวัล
ล่างก็ว่า
ศูนย์
เงินรางวัลรางวัลละหก
ศูนย์เก้าแน่ออกเออผมว่าศูนย์สามออก
ฮะ
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัล
ศูนย์เก้าสว่า ซื้อปะล่ะ
เฮ้ย
ซื้อลอตเตอรี่มานั่งศูนย์
เงินรางวัลรางวัลละ
ฮะ
ศูนย์เก้า
เอ้ย
ใจ
จักใบ
สาหาใบ
ใส่ใส่ใส่ถึงหาใบบ่
มันเป็นของแม่บอก
บ่แม่นอันเพิ่นซื้อมื้อวานนี่
ของผมแม่นซื้อบ้านเด็ก บ้านเนี่ย
แม่แม่ เอฟ ซี เบิด
อันนั่งอันนั้นเราเหลือสามชุดแล้ว
นี่ครับ แม่น้องคำแพงถูกห้าใบเย
โอ้
้
คนโศกกับโศก
นี่ครับผม
ศูนย์เก้าศูนย์เก้า
เนาะ นี่ยังซื้อศูนย์แปดกันหลาย
ศูนย์เก้าห้าใบศูนย์
ออกงามอยู่
หลาย
แล้ว
มาฮอดเลขก็ออกออกศูนย์เก้าอยู่ดี
แล้วเหลือมื้อนั้นแล้วว่าเอามาเสี่ยวซอยดอกว่าสิเนี่ย
แม่น้องคำแพง
เอ
สาม
ถูกศูนย์เก้าห้าใบ
้ย
ชุด
ว่าเลขสิบ่มาศูนย์
เจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์
เพชรพารวย
เก้า
ดับหนึ่งบน
มาแล้ว
ดับอันเก้าล่างเมื่อเช้าคุยกันอยู่ว่า
ให้หมื่นนึงเท่าไหร่ก็ให้หมื่นนึง
อืม
เลขเขาให้มาศูนย์รูดศูนย์ข้างล่าง
แล้วถูกไหมล่ะศูนย์เก้าถูกไหม
คันศูนย์นี่ซื้อได้แต่ศูนย์สองศูนย์เก้า
ท่านประธานกรรมการ
กับศูนย์ห้า
ผมซื้อศูนย์สามศูนย์
บอกอยู่
นี่
หกศูนย์เจ็ด
นี่
ว่าซื้อแต่ว่าขอบ่ซื้อ
นี่ได้เรียกกันเพชรพระด้วย
บอกแล้วก็เสียป่ะซื้อแล้วก็ได้ให้ติดศูนย์บอกแล้วก็เสีย
ใช่
และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัล
เออ
นี่เลขแกงสยามมีหาสอง
เลขของผู้ใหญ่ใจดีจากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีจากอ่า
เก้าศูนย์มันออกกลับ
จากอ่านครนครปฐมน่ะให้เก้าศูนย์น่ะเออ
มันก็ว่ากลับในเด้อคันผู้ใดมักก็สิออกศูนย์เก้า
ให้เก้าศูนย์กับเก้าสี่
มาท่องให้เก้าศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์
นี่ครับ
เออเออ
แม่
ฮะ
ได้แล้วห้าใบ
แม่คุณบอกมาแม่
ฮะ
เจ้าของเลขเจ้าของเลขยื่นคำถมคนบอกว่า
ฉบับแต่ละชุดประกอบด้วยสลากหมายเลขศูนย์ศูนย์
ซื้อแล้วก็ได้ให้ติดศูนย์คนคนบอกเลย
อืม
เออ
ศูนย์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 
เอฟซีแม่ก็โทรมาบอกให้รูดศูนย์เขาเจ้ารูดศูนย์ผู้ใดได้ฟังคลิปนั่นสิฮู้เลย
บอกแล้วไม่เชื่อ นี่ครับผม
เอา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 มาเอามา
ข้างล่างรูดศูนย์
รอแป๊บนึงครับผมเนาะ
อย่ามาแกะลูก
เอ
ล่างออกศูนย์เก้า
อ
ห้าใบ
ครับศูนย์เก้าครับ
ได้แล้วล่าง
โอ้ยรางวัลนี้นี่ลูกห้าใบพุ่นนะ
ห้าใบพี่น้อง
เสียดายมากเลยว่ะโอ้
ห้าใบพุ่นนะ
เก้าเก้าเก้า
ใบห้าใบ
ศูนย์ศูนย์
เอาไว้ตรวจลอตเตอรี่นะลูก
เสียดายมากเลย
เสียดายเจ้าของ
นะ
เออไปไปเนี่ย
เอาไว้ตรวจรางวัลที่หนึ่งที่สองนะคะ
เออนี่ไม่ศูนย์
โอ้สื่อศูนย์หกศูนย์เจ็ด
เอาข้างบนต้นติดแปดล่ะเพราะว่ามาตามคาดอยู่มาศูนย์
อ่ามันนี่
เมื่อเช้าบอกไปพระรวยถ้าศูนย์มานี่ก็ศูนย์เก้าศูนย์สองศูนย์ห้าแค่นั้น
มันหนีศูนย์แปดมันเลยมาออกศูนย์เก้า
อืม โอ้ยเลขมันออกดูตู้ศูนย์แปดบ่เคยออกมันบ่เคยมาจากเที่ยน่ะ
เออศูนย์แปดมันออกยาก
อืมอุ้มแมวตัวขึ้นมาเอาไว้มาเที่ยวถูกรางวัลที่สองที่หนึ่ง
ศูนย์เก้าบ่ได้กันเด้ ศูนย์เก้าบ่กันเด้
บ่กันคุณตอบบ่กัน
ว่าเลขสิไม่เก่าอยู่
อืมบ่กัน
บ่กันคุณตอบบ่กัน
ว่าฝันว่าไปบ้านโคกสูงโคกสูง
อ้าวผู้ใดถึกแน่
ถึงเลขนี้
ได้อยู่
แมวอยู่ดิได้อยู่บ่
ได้
จะทำการ
ถ้าตัวร้าย
โอ
เสี่ยงหยิบลูกบอลห้มายเลขประจำหลัก
เลย
ซื้อมื้อเช้า
ขึ้นมา
จากศูนย์สามเลยสาม
หลัก
ได้
ศูนย์ออก
ว่าจะให้กรรมการออก
สามหมื่น
ศูนย์เก้า
รางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอ้ลหมายเลข
โอ แม่น้องกำแพงได้สามหมื่น
เรียงลำดับก่อนหลัง
อันเนี้ยเป็นเอาแต่ศูนย์แปด
และนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ
โอ้
ก็ศูนย์แปด
ศูนย์แปดแปดเก้าเนาะเลขเนาะ โอ้ยคันศูนย์แปดสิเฮ่เลยเดี๋ยวนี้
เลขตัวหน่อยๆศูนย์
รอลุ้นรางวัลที่หนึ่ง
มาตามคาดอยู่ศูนย์น่ะ
ศูนย์แล้วเนาะ เห็นศูนย์อยู่วังหนึ่งหันจักมันสิศูนย์เป็นเก้าเลย
เออ ก็จะว่าให้รูดศูนย์ไว้โลดในคลิป
กรรมการท่านแรกนะคะได้แก่กรรมการหมายเลขห้า
คลิปใดเพิ่นโทรมาบอกเมื่อวานลงคลิปอยู่
กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยผู้อำนวยการส่วนการสอบสวนคดีอาญาสำนักงานสอบสวนและนิติการดรรัฐวิทย์จิต
เขาเล่นรูดศูนย์เลยเพิ่นว่าน่ะ เพิ่นโทรมา
นี่
สุจริตวงศ์จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอล
อยู่นี่ห้าใบ
เอาท่านผู้ชม
หมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ
เป็นเจ็ดใบอยู่นี่อีกสองใบแม่น
เจ็ดใบบ่ อยู่ในนั้นสองใบ
จ้ะ
ใส่ดูหลักแม่ซื้อหกศูนย์
ศูนย์หกศูนย์เก้า
เจ็ดสองสิบสี่หรือมัน้สี่แล้วต้น
โอ แม่น้องกำแพง
ประจำหลักสิบนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยง
ได้อีกแล้วศูนย์เก้าสองใบน้ำไผ่นี่
เป็นเจ็ดใบ
ลูกยางหมายเลขประจำหลัก
น้ำไผ่นี่
น้ำอัน
ขึ้นมาใหม่
ร้านเขาขายอยู่เล่าวนั่นแหละ
อ๋อ
เลยเอาซอยเขา
ได้หมายเลขหนึ่ง
เออแมวน้ำแม่สารคามตัวใดบุนี่
กรรมการออกรางวัลประจำหลัก
เจ็ด
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
โอ้ยเลขแม่สารคาม
ศูนย์หกสาม
สาม
ว่ามันซื้ออยู่บ่วะ
กับโตซื้อศูนย์
งวดวันที่หนึ่ง
ซื้อศูนย์
โอ
กุมภาพันธ์
สามศูนย์ห้กโอ้สิตายว่าสั่น
ย ศูนย์หกสามเลขแม่สารคาม
ซื้อศูนย์สามศูนย์หก
ก็ว่าถือแล้วเลข
โอ้ย
ออกหกสามหกสามศูนย์
บ่แม่นบ่ซื้อบ่ เบิ่งก่อนค่ะท่านผู้ชมเบิ่งก่อน
ล่าง
โอ้ยซื้อบ่น้อน้อ ซื้อบ่น้อน้อเบิ่งก่อนค่ะท่านผู้ชมเอาอย่าทายมานี่ อย่าทายมานี่
เอาได้ลอตเตอรี่เจ็ด
อ้าวนี่เด้ ของผู้ใดแก้เดือนบ่ป้าเจ้เดือนเดือนเต็มเต็มศูนย์เก้า
ยัง
เดือนได้ศูนย์เก้า ของเดือน โอ้ยเลขแม่สารคามแม่เบิ่งก่อนค่ะท่านผู้ชม เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน เบิ่ง ซื้อแต่สามหนึ่งมั้งนี่ โอ้โอ้ เอ้า คือบ่มี โอ้ยนอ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  เลขแม่สารคามบ่ได้ซื้อเบิดสุดโตบ่เนาะ
อุ่นได้บ่
กำแพง
ของเดือนสกาวได้ห้าหมื่นเจ๊แดงก็ได้ห้าหมื่น ได้ห้าหมื่น จังสิได้ทุนบ่ได้ทุนย่านบ่คืออยู่ เบิ่งดูค่ะท่านผู้ชมเบิ่งดูเบิ่งดูเจ๊แดงก็เขียนไว้ สามหนึ่งก็ซื้ออยู่เด้บ่ซื้อแต่หกสาม โอ้ยเนาะ แต่มันดวงวาสนาเพิ่นก็คุยกันกับเพิ่นอยู่ว่า เลขตรงนี้มันบ่เคยออกจักเที่ย ตรงหกสามนี่มันบ่เคยออกจักเที่ยก็คุยกันกับเพิ่นอยู่ เนาะ ไปแล่นนำแต่แปดหลาย แปดหก แปดออก น่าจะออกศูนย์ไปหกศูนย์แปดสามเนาะ โอ้ยเราบังดูบังดูบังดูแม่สารคาม ท่านผู้ชมเจ้าใดถูก มึงดู นี่เจ้าใดถูกอีก เห็นแต่แม่สารคามนี่ล่ะ บ่น่าจะบ่มีดอกคันไม่ตะเลขวิ่งเนี่ย อันนี้ก็มีแต่เจ็ดสาม แสดงว่าเจ้านานี่ จักเสียใดอีกเด้อท่านผู้ชม เอา ซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติดแปดนะ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด นะบ่มี น่าจะบ่มีหกสามมีแต่ศูนย์เก้าเอาฮะกันรุ่นหาศูนย์เก้า นี่แม่สารคามมันบอกว่าข้างล่างมาเก้ากับศูนย์ แต่ว่าหลักหน่วยหากับหก เออเก้ากับศูนย์ มาเบิดบัดนี้ บัดนี้มันออกตัวใด ศูนย์หกสามศูนย์กับ สามบวกกันเป็น สามคือเก่างวดหน้าเลขติดสามเออผู้ใดบุให้มาสามมื้อเช้าเม็ดเดียว เลข สายสายใดบุมื้อเช้านี่ เห็นบ่ค่ะท่านผู้ชม แล้วแต่สิร้อยจานเอ้า คุณเอกชัย ล่างคุณเอกชัยค่ะ เป็นตัวกันเนาะค่ะเนาะ เป็นตัวกันโอ้ยสิออกศูนย์แปดก็บ่ออก แสดงว่าเขาเอาแปดนี้แปดบ่มีเลยมีแต่หก เนาะค่ะ อันนี้ก็ศูนย์แปดมีคนเอกชัยด้วยค่ะเขาล่างนะคะ แล้วก็ไม่มีสามตัวนี้ บ่มีจักโตค่ะมีแต่หาสามนี่มีแต่ตรงนี้ หกสาม ก็บ่ถือว่าถือคือเก่า ค่ะ ของคุณกัลยา เข่าค่ะเข่าเก้าตัวเดียววิ่งล่างอ้าวเซียนหนองคายโอ้ย เซียนหนองคายเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสามติดเก้า ถ้าจะคิดจักน้อยเลขเขามาศูนย์ลูกให้รูดศูนย์ แต่ว่าเจ๊แดงก็บอกไว้แล้วว่าศูนย์เก้า ก็ได้อยู่ค่ะศูนย์เก้าได้อยู่ได้บ่ถึงทุนดอกได้หาสิบโต ได้ห้าหมื่นบาทไม่ถึงทุนขาดทุนเยอะมากเลย เพราะว่าไปหนักที่หกแปด หกสามเป็นยังบ่อ้าวต่อไปเอาเบิดสุโตเด้อค่ะ ต่อไปเอาเบิดสุโตน่ะ สีประจานกับบ่น่าจะมีหกสามนะคะ มีแต่แม่นขั้นเทพ มาอยู่หกโอ้แม่นขั้นเทพมาหกค่ะ โอ้ยมีอาจารย์ มหาโชติเนาะ อาจารย์มหาโชติมาหกผิดแปลกแตกต่างคนอื่นเขามาแปดกันเบิดเรามาหกค่ะสามหกเนาะค่ะ ถ้ากลับกันก็ถือว่าถูกแต่ว่าคนวิ่งน่ะวิ่งได้เลยวิ่งหกเนาะค่ะติดตามล่อต่อไปค่ะ ชุดสองตัวคุณเอกชัยเข้าเข้าศูนย์เก้าตรงๆนะคะ อันนี้คุณเอกชัยชุดล่างอีกชุดหนึ่งนะคะเนาะ แล้วก็พ่อพร พ่อพร เพิ่นให้มา เพิ่นก็วิ่งหกกับแปดค่ะ เสียได้คือกันหกกับแปดบน ข้างล่างก็ติดศูนย์ตัวนี้เนาะ นี่เพิ่น เฮ็ดจังได๋เพิ่นก็ได้สองสามแปดเพิ่นว่าบ่ถูกค่ะ เอา อาจารย์ไอติม บ่ถูกค่ะ เจ็ดสาม อ๋ออาจารย์ไอติมออมสินออมสินออกหยังเจ๊แดงซื้อบ่ถูก เนาะออกเก้าสองกับศูนย์ศูนย์หนึ่ง คุณยายกนก อ้าว ว่าสิลงคลิปบ่รอได้ลง ไป คุณยายกนกบอก ศูนย์สามเจ็ดโอ้โหเกือบถูกเกือบแตก สามเจ็ดสามหก โอ้โห ว่าสิลงคลิปบอกท่านผู้ชมอยู่เด้ เจ๊แดงลืมขอโทษ ด่าเจ๊แดงได้เลย โอ้ยเดี๋ยวงวดหน้าสิโทรถามเพิ่นให้ค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเนาะ สามหกตรงกับแม่สารคาม ข้างล่างติดเก้า หนึ่งสามเจ็ด อ้าวก็ติดอยู่นะคะเก้าศูนย์ เอา บ่มีค่ะบ่มี เบิดแล้วค่ะ แม่สารคามชุด โค้งสุดท้ายบ่ บ่ติดบ่ได้เอาหกสามหลายมีแต่ว่ามันบ่เคยออกเคยออกมีแต่ว่าบ่เคยออกอยู่หม้องนี้ ตรงนี้บ่เคยออกจักเที่ยเว้ากันตลอดเจ๊แดงก็จับให้ โอ้ยท่านผู้ชมงวดหน้าเอาใหม่ค่ะเอาใหม่ ขอโทษขออภัย แม่นลงไปก็บ่ซื้อดอกเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ยดีใจกับท่านที่พูดถูกเสียใจกับท่านที่บ่ถูกเนาะค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมแค่นี้ล่ะคลิปหน้าเอาใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ